ก็คงแบบก็มีบทเรียนแล้วก็ต้องระวังนะ ก็คือระวัง คือตรงนี้ต้องระวังหน่อย
เราจะช่วยกันพัฒนาตลาดหรือว่าป้องกันหรือว่ามีระบบการประชาสัมพันธ์ที่มันแบบว่าโอเคกว่าที่ผ่านมา
ครับ ก็คงดีกว่านี้อ่ะคือต้องป้องกันคือก่อนน้ำมาก็เราก็เก็บกันอะไรเงี้ยไว้ที่สูงเงี้ยตอนนี้ตลาดเขาก็ประกาศนะเขาประกาศว่าใครมีบ้านสองชั้นอะไรก็เก็บขึ้นไว้ที่สูงมันก็ไม่เสียหาย
ก็ดีใจ
นะคะ หยุดไปกี่วัน
เดือนกว่าครับ
หลังจากที่ได้ยินข่าวว่าตลาดถูกน้ำท่วมตอนนั้นเรารู้สึกยังไงคะ
พูดไม่ถูกครับ
ก็เสียใจ
เราต้องหยุดไปกี่วันนะคะเราเห็นตลาดที่เราเคยทำมาหากินเนี่ยมันถูกน้ำ
อ๋อ ก็หยุดไม่ได้ครับเพราะของมันออกเยอะต้องหาที่ระบาย
สำหรับตลาดสี่มุมเมืองเป็นศูนย์กลางค้าส่งสินค้าเกษตรสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะคะซึ่งจำหน่ายผักผลไม้จาก 65 จังหวัดลูกค้าส่วนใหญ่เป็นผู้ค้าทั้งจากย่านสะพานใหม่รังสิตและปากคลองตลาดค่ะ ตลาดสี่มุมเมืองนับเป็นตลาดค้าส่งสินค้าเกษตรที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในย่านรังสิตนะคะที่ผ่านมาปิดให้บริการไปประมาณ1เดือนเศษหลังจากที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมก็ทำให้ทั้งผู้ค้าและลูกค้านั้นได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากนะคะขณะที่ทางผู้บริหารตลาดแห่งนี้ได้เตรียมมาตรการช่วยเหลือผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบค่ะเราจะคุยรายละเอียดเรื่องนี้กับทางคุณสุพจน์เจนประเสริฐผู้จัดการตลาดสี่มุมเมืองนะคะคุณสุพจน์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะความเสียหายจากน้ำท่วมค่ะทางตลาดนี่ประเมินแล้วความเสียหายนี่มีเป็นจำนวนสักเท่าไหร่คะ
คือถ้ามองในแง่ของการค้าที่หมุนเวียนแต่ละวันนะฮะก็
ค่ะ
การค้าปกติหมุนเวียนวันละ200ล้านบาทนะฮะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ในส่วนของความเสียหายในส่วนที่ตลาดได้รับก็คือในเรื่องของ น้ำที่มันท่วมนะฮะซึ่ง ก็ผู้ค้าก็ได้รับผลกระทบทั้งในส่วนของการค้าและก็บ้านพักอาศัยบางส่วนด้วยนะครับ
ค่ะ ก็เท่ากับว่าศูนย์รายได้ไปก็หมุนเวียนคือวันละ200ล้านบาทแล้วก็ปิดไปประมาณ1เดือนเนี่ยนะคะหลังจากนี้การฟื้นฟูจากช่วงน้ำท่วมนี่จะต้องทำอะไรยังไงกันต่อคะ
คือตอนนี้เราเร่งเรื่องเกี่ยวกับความพร้อมสาธารณูปโภคต่างๆนะฮะ
ค่ะ
เพื่อให้การค้าปกติก็มีการ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องสุขอนามัยด้วยนะเรื่องความสะอาดเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการเตรียมเรื่องแรงงานการเตรียมเรื่องผู้ให้บริการต่างๆเนี่ยเพราะว่าตลาดองค์ประกอบของตลาดที่สำคัญมากก็คือเรื่อง เรื่องพวกการขนส่งนะฮะ
ค่ะ อย่างเรื่องสาธารณูปโภคตอนนี้นี่ยังมีจุดไหนที่ยังเป็นปัญหาอยู่คะ
คือเราก็มีคือถนนเรามีบางส่วนด้านท้ายเรายังมี น้ำขังอยู่นิดหน่อยฮะซึ่งคืนนี้น่าจะเคลียร์ได้จบนะครับ
ค่ะแล้วเรื่องของการจัดการขยะที่ก่อนหน้านี้ก็มีขยะพอสมควรนะคะตอนนี้จัดการไปได้ถึงไหนแล้วคะ
ก็ตอนนี้นะฮะในส่วนของตลาดเนี่ยก็เก็บได้เกือบหมดแล้วคงมีค้างบ้างในส่วนของ หมู่บ้านเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะนั่นหมายความว่าตลาดตอนนี้ก็กลับมาเกือบจะเข้าสู่สภาพปกติแล้วนะคะการฟื้นฟูหลังจากนี้คิดว่าจะต้องคุยกับทางผู้ค้าเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความช่วยเหลือให้การเยียวยาเนี่ยค่ะทางตลาดจะช่วยเหลือผู้ค้าในเรื่องไหนบ้างคะ
ครับ ก็คือในส่วนของ แผงค้าประจำเนี่ย เราก็มีการยกเว้นค่าธรรมเนียมของเดือน ที่แล้วแล้วเดือนนี้เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราประเมินสถานการณ์แล้วก็ในส่วนของ ผู้ขายที่นำรถเข้ามาขายเนี่ยตอนนี้เรายกเว้นค่าธรรมเนียมก่อนแล้วก็บริการต่างๆช่วงนี้เราก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมครับ
ค่ะ ค่ะ ปกติแล้วจัดเก็บค่าธรรมเนียมอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
ก็ในส่วนของรถ4ล้อก็300 บาทนะฮะในส่วนของรถใหญ่ก็ 1,000 บาทต่อคันครับ
ค่ะก็ดูแลเรื่องของการยกเว้นค่าธรรมเนียมให้นะคะในระยะยาวทางตลาดมีแนวทางที่จะเตรียมรับมือกับน้ำท่วมถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในอนาคตเนี่ยตอนนี้เริ่มมีการคุยกันหรือยังคะ
ครับคือช่วงที่น้ำท่วมเนี่ยทำให้เราทราบระดับน้ำทั้งตลาดโดยชัดเจนเลยนะฮะเนื่องจากว่าเราดูแลช่วงเดือนครึ่งเนี่ยเรามีการ ดูแลพื้นที่ติดตามสถานการณ์ตลอดแล้วก็ช่วงนี้เราคงหลังจากนี้เราคงมีการ ทำระบบอะไรที่สามารถป้องกันได้มากกว่านี้นะฮะได้มากกว่านี้คือจริงๆปีนี้เนี่ยเราก็
ค่ะ
ป้องกันไว้ได้ระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าทีนี้น้ำมามากจริงๆเนี่ยมันทะลักเข้ามา
ค่ะ ก็คงจะทำระบบของทางตลาดด้วยกันเองด้วยนะคะขอบคุณคุณสุพจน์ในช่วงนี้นะคะ
ครับครับ
ค่ะตรวจสอบจากคุณสุพจน์เจนประเสริฐผู้จัดการตลาดสี่มุมเมืองค่ะก็เป็นตลาดใหญ่ที่อยู่ในย่านรังสิตนะคะแล้วก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสูงเป็นเวลานานกว่า1เดือนเศษแต่ว่าตอนนี้ตลาดนั้นได้รับการฟื้นฟูแล้วก็กลับมาเปิดซื้อขายกันตามปกติแล้วนะคะมีเพียงเล็กน้อยก็คือน้ำที่ยังท่วมขังในบางจุดแล้วก็การจัดการสาธารณูปโภคบางส่วนนะคะซึ่งตอนนี้ทางผู้ค้าก็บอกว่าอยากจะให้ช่วยเหลือในเรื่องของผลกระทบเพราะว่าที่ผ่านมาก็ขาดรายได้กันพอสมควรนะคะขณะเดียวกันยังมีเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ภาคกลางเท่านั้นค่ะแต่ว่าผู้เลี้ยงปลากระชังในจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้รับผลกระทบนะคะและทางกระทรวงคมนาคมกำลังสำรวจความเสียหายของถนนสายต่างๆที่ถูกน้ำท่วมเพื่อจะรวบรวมข้อมูลเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณางบประมาณซ่อมแซมค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของถนนที่เสียหายนะคะเป็นถนนสายศรีสะเกษยางชุมน้อยซึ่งถูกน้ำจากแม่น้ำมูลกัดเซาะจนตลอดระยะทางกว่า 20 กิโลเมตรทำให้ชาวบ้านต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่พาหนะเพื่อความปลอดภัยค่ะ พลตำรวจโทชัดกุลดิลกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่สำรวจความเสียหายของถนนเชื่อมระหว่างอำเภอในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเมื่อเกือบ 3 เดือนก่อนและรวบรวมข้อมูลเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณางบประมาณซ่อมแซมหลังจากน้ำท่วมคลี่คลายลง จังหวัดศรีสะเกษมีเส้นทางถูกน้ำท่วมชำรุดเสียหาย 16 สายโดยเฉพาะเส้นทางสายศรีสะเกษยางชุมน้อยและสายศรีสะเกษกันทรารมถือว่าเป็นเส้นทางเศรษฐกิจที่สำคัญและคาดว่าต้องใช้งบประมาณซ่อมแซมกว่า 90 ล้านบาทค่ะ ส่วนผู้เลี้ยงปลากระชังที่อยู่ในริมแม่น้ำมูลจังหวัดอุบลราชธานีหลายสิบรายบอกว่ายังไม่สามารถนำปลาไปเลี้ยงได้ตามปกติค่ะเนื่องจากกระแสน้ำที่เชี่ยวเมื่อช่วงน้ำท่วมสร้างความเสียหายให้กับกระชังเลี้ยงปลารวมทั้งทำให้ปลาตายจำนวนมากจนขาดทุนไปตามๆกัน สำนักงานประมงจังหวัดสำรวจพบบ่อเลี้ยงปลาและกระชังปลาที่ได้รับผลกระทบเกือบ 500 บ่อคิดเป็นมูลค่าความเสียหายประมาณ 10 ล้านบาทและขณะนี้อยู่ระหว่างการสรุปข้อมูลก่อนรายงานไปยังรัฐบาลนะคะเพื่อจะช่วยเหลือเกษตรกรต่อไปค่ะ ที่จังหวัดปัตตานีมีเหตุคนร้ายลอบยิงระเบิด M79 ใส่ทหารชุดเฉพาะกิจปัตตานี 21 ในฐานทหารนะคะก็ทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีขณะที่ทหารนั้นยกเลิกด่านเข้าไปหลบฝนและมีทหารบาดเจ็บ1นายค่ะ ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบบริเวณฐานปฏิบัติการทหารร้อยรอ1311 ชุดเฉพาะกิจปัตตานี 21 ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนสาย 410 ปัตตานียะลา พื้นที่หมู่ที่ 2 บ้านบาซากาจิ ตำบลกระโด อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี หลังจากถูกคนร้ายซุ่มยิงด้วยเครื่องยิงระเบิดแบบ M79 ค่ะทำให้สิบเอกเกตพลขอนแก่นทหารเฝ้าเวรบาดเจ็บสาหัส จากการสอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุมีฝนตกหนักและทำให้ทหารชุดที่ตั้งด่านตรวจอยู่บนถนนกลับเข้าไปหลบฝนอยู่ภายในฐานเป็นเหตุให้คนร้ายฉวยโอกาสซุ่มยิงมาจากบริเวณด้านหลังของฐานปฏิบัติการซึ่งห่างกันเพียง100 เมตรระเบิดได้กระทบกับต้นไม้แล้วระเบิดก่อนถึงพื้น ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสรถจักรยานยนต์ประกอบระเบิดพร้อมอุปกรณ์เดินป่าหลายรายการถูกตำรวจทหารและฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังปฏิบัติการตรวจค้นได้ภายในบ้านพักไม่มีเลขที่อยู่ที่บริเวณบ้านครูโคหมู่ที่ 3 ตำบลบงอำเภอระแงะหลังจากสืบทราบว่าเป็นแหล่งกบดานของกองกำลังติดอาวุธกลุ่ม RAA พร้อมควบคุมวัยรุ่น 2 คนไปสอบสวนนะคะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทะเลอ่าวไทยในช่วงนี้ส่งผลให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปยังคงมีฝนตกหนักและคลื่นลมแรงค่ะและล่าสุดนั้นก็มีความเสียหายอย่างหนักกับชายหาดชลาทัศน์ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสงขลาอีกครั้งค่ะ นี่เป็นสภาพความเสียหายที่เกิด หาดชลาทัศน์แหลมสมิลาในเขตเทศบาลเมืองสงขลาที่กลับมาวิกฤตอีกครั้งนะคะหลังจากถูกคลื่นลมแรงพัดต้นสนขนาดใหญ่หักโค่นลงมากว่า30ต้นตลอดแนวชายหาดกว่า100เมตร นอกจากนี้แรงคลื่นก็ยังกัดเซาะ ทรายที่อยู่ริมชายหาดซึ่งอยู่ห่างจากถนน6เมตรนับเป็นความเสียหายครั้งที่2หลังจากชายหาดแห่งนี้เคยถูกคลื่นลมแรงจากมรสุมชายฝั่งทะเลอ่าวไทยพัดผ่านมาเข้าสร้างความเสียหายมาแล้ว1ครั้งในช่วง3สัปดาห์ก่อนค่ะ แม้ว่าทางเทศบาลสงขลาจะทุ่มงบประมาณด้วยการนำตะแกรงหินและกระสอบทรายไปฝังไว้ในทะเลเพื่อลดความแรงของคลื่นแต่ก็ไม่เป็นผล ขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกประกาศเตือนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาว่าภาคใต้ที่ยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยจะส่งผลให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งและขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไประวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากฝนที่ตกหนักในช่วง 1-2 วันนี้นะคะส่วนคลื่นลมฝั่งอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงคลื่นสูงประมาณ 2-4 เมตรค่ะ ที่ประชุมสภาพอากาศโลกของสหประชาชาติที่แอฟริกาใต้ได้ข้อตกลงใหม่จากการประชุมนะคะว่าจะให้ทุกประเทศที่อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันค่ะ194 ประเทศภาคีด้านสภาพอากาศของสหประชาชาติก็บรรลุความเห็นชอบในการจัดทำข้อตกลงใหม่เพื่อให้ทุกประเทศตกอยู่ภายใต้การบังคับใช้กฎหมายฉบับเดียวกันเรื่องของการต่อสู้กับภาวะโลกร้อนนะคะ หัวข้อนี้มีการต่อสู้กันมาเป็นเวลานานและหลายประเทศใหญ่ต่อต้านเพราะว่าเสียผลประโยชน์ดังนั้นการบรรลุข้อตกลงในครั้งนี้จึงเหมือนการเปลี่ยนแนวทางแต่ก็จะต้องเริ่มเจรจาอีกนานเพื่อจัดทำข้อตกลงระหว่างประเทศฉบับใหม่ค่ะ
Excellencies.
ส่วนที่อิรักนะคะยานพาหนะของกองทัพสหรัฐหลายร้อยคันถูกขนย้ายออกมาจากอิรักและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการถอนกำลังทหารทั้งหมดของสหรัฐออกมาจากอิรักภายในสิ้นปีนี้หลังจากปฏิบัติการมาเกือบ9ปีเต็มค่ะ ขบวนยานพาหนะของกองทัพสหรัฐเดินผ่านทะเลทรายเมื่อมุ่งหน้าไปยังประเทศคูเวตร่วมกับทหารและรถบรรทุกอีกหลายร้อยคันที่เดินทางล่วงหน้าไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการถอนกำลังทหารทั้งหมดของสหรัฐออกจากอิรักภายในสิ้นปีนี้ช่วงที่สหรัฐส่งทหารมาประจำการที่อิรักสูงสุดอยู่ที่ 170,000 นายแต่ปัจจุบันเหลือน้อยกว่า 8,000 นายและเดินทางออกจากอิรักทั้งหมดภายในสิ้นปีนี้คงไว้แต่เพียงทหารประจำสถานทูตสหรัฐในอิรักซึ่งมีอยู่น้อยกว่า 200 นายค่ะ การถอนกำลังของสหรัฐหมายถึงการปิดฐานทัพทหาร ซึ่งเคยมีจำนวนสูงสุดที่ 505 ฐานทัพ รวมทั้งสถานีเติมเชื้อเพลิงขนาดเล็กในทะเลทราย ไปจนถึงฐานที่มั่นขนาดใหญ่ที่สหรัฐตั้งขึ้นมานานหลายปี ก็เป็นการสิ้นสุดปฏิบัติการทางทหารเกือบ 9 ปีในอิรัก และนับเป็นงานขนย้ายที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการขนส่งคำนวณว่าต้องขนย้ายอุปกรณ์ต่างๆเกือบ 3 ล้านชิ้นทีเดียวค่ะ ติดตามข่าวอีกครั้งในช่วงข่าวค่ำ 19 นาฬิกาจาก Thai PBS นะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ